สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ ก็ยังเป็นช่วง 30 วัน lockdown ในประเทศเยอรมัน และก็ยังเป็นเรื่องของการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าอยู่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ถึงคิวกางเกงค่ะ กางเกงที่ใส่ของวรุตา มีทั้งหมดกี่ตัวอยากจะให้เพื่อนช่วยๆนับและก็ช่วยลุ้นกันไปด้วยกันค่ะ กองที่อยู่ตรงหน้านี่คือเฉพาะกางเกงอย่างเดียว กางเกงล้วนๆเลยค่ะ กางเกงก็จะมีกางเกงผ้า ที่เป็นสีสีหรือจะเป็นกางเกงยีนที่เป็นแบบนี้ หรือจะเป็นกางเกงผ้าที่เป็นสีดำสีน้ำเงินจะเป็นอะไรที่เป็นแบบนี้ นี่คือ กางเกงค่ะ กางเกงของวรุตาค่ะ อยากจะให้เพื่อนมาร่วมทายกันดูนะคะว่าวรุตามีกางเกงทั้งหมดกี่ตัว วรุตามีแค่2ขานะคะ แต่กางเกงมีทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเรามานับกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้มีลุ้นด้วยกันค่ะ แล้วก็วรุตามีกางเกงยีนตัวที่ เขาเรียกว่า วัยสรุ่นกับวัยสรุ่นวัยสรุ่นที่วัยรุ่นเขาใส่กันค่ะวรุตาก็อยากจะเป็นวัยสรุ่นกับเขานี่ค่ะเพื่อนๆ อ่าฮะ แบบหัวเข่าขาดกระจุยกระจายนะคะ แบบหกล้มหกกระเมนตีลังกา นี่ค่ะเพื่อนๆ มีกับเข่าด้วย ขาดไม่ใช่ข้างเดียวนะคะ สองข้างค่ะกระจุยกระจายเลยแฮ่ๆคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะมีเหมือนกันใช่ไหมคะ กางเกงแบบนี้โอ้โห นี่ละค่ะโอ้โหมีกับเขาด้วยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอามาค่ะเพื่อนๆ เรามาร่วมนับกันไปด้วยกันนะคะ ว่าวรุตามีกางเกงกี่ตัว ตัวที่หนึ่ง นับรวมๆกันไปนะคะ จะได้ง่ายๆ 1 2 3 4 5 6 อันนี้นับแล้วนะคะ 6 6เลยนะคะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 ปิดหน้าจอเลยค่ะ 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 48 49 วรุตามีกางเกงทั้งหมด 49 ตัวค่ะ ถอยมา 49 จริงไหมเนาะ เพราะว่ามันมีบางส่วนอยู่ในตู้ยังเหลือมาไม่หมด มีอีกค่ะ มีอีก มีอีกค่ะ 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 สุดท้ายวรุตามีกางเกงของตัวเองอยู่ เกินครึ่งร้อยค่ะ 50 กว่าตัว ใส่คนเดียว คนเดียวนะคะ 50 กว่าตัวค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทุกคนคงจะรู้กันแล้วนะคะว่าวรุตามีกางเกงทั้งหมดเมื่อกี้โยนมาอีก 3 ตัวก็จะเป็น 5 1 2 3 4 5 โยนมาทั้งหมดรวม 5 ตัวจาก 49 ก็เป็น 54 ตัวค่ะ วรุตามีกางเกงทั้งหมด 54 ตัวอ่าฮะ มีทำไมเยอะแยะ เห็นไม่เคยใส่เลยอะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ มันเยอะมากแล้วมันรกอยู่ในตู้วรุตาดูนี่นะคะ นี่คือกางเกงยีนของวรุตาค่ะ สารพัดสีสารพัดอย่างเลย โอ้ย นี่ค่ะ เฉพาะกางเกงอย่างเดียว 54 ตัว โอ้โห เพื่อนๆ ถึงเวลาแล้วละค่ะ ได้โอกาสดีจังหวะดี 30 วัน lockdown ในประเทศเยอรมัน สุดยอด เดี๋ยวแหมก่อนจะโละทิ้ง อยากจะให้เพื่อนๆช่วยตัดสินใจนิดนึงนะคะว่า ตัวไหนวรุตาจะเก็บตัวไหนวรุตาจะโละ เริ่มจากตัวนี้แล้วกันค่ะ ตัวนี้เป็นลาย ก็สวยดีนะคะตัวนี้ วรุตาชอบลายเขาค่ะ เป็นคนชอบลายเหมือนแบบ แล้วเนื้อผ้าเขาจะเป็นแบบนี้ มันเป็นผ้าแบบนูนๆขึ้นมานะคะ น่ารักดีนะคะ ตัวนี้แล้วเป็นสีน้ำเงินใส่กับส้นสูงสูงนิดหนึ่งค่ะ พร้อมกับใส่เสื้อสีดำ สามารถใส่โทนสีดำ สีเทา สีเขียวก็ได้นะคะ สีเทา สีขาว หรืออะไรพวกนี้ที่เป็นโทนใกล้เคียงกับเขาได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้วรุตาก็ชอบนะคะ ตัวนี้ใส่กับส้นสูง แล้วใส่เสื้อแบบเชิงรัดรูปนิดนึงนะคะ แบบดิ้ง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 แบบแต่งตัว <laughs> นี่แหละค่ะ ตัวนี้วรุตาก็ชอบตัวหนึ่งค่ะ แต่ชอบแล้วไม่ได้ใส่ก็ไม่มีความหมายนะคะ นี่ค่ะ มาดูตัวนี้โหไม่รู้จะจับตัวไหนกับเพื่อนๆแบบ มันเป็นแบบ เอาตัวไหนดีเนาะ ตัวไหนตัวไหนตัวไหน เอาตัวไหน อ่ะมากางเกงยีนเอาขึ้นมา เอาสีชมพูดีกว่า วรุตาเป็นคนชอบสีชมพู ชอบสีชมพูแต่ใส่มาสารพัดสีเลยค่ะ วันนี้วรุตาใส่ตุ้มหูคนละข้างกัน เพราะว่าอีกข้างหาไม่เจอข้างนี้ก็หาไม่เจอ ก็เลยให้มาเจอกันแบบนี้ นี่แหละค่ะ ตุ้มหู แต่วรุตามีตุ้มหูด้วยค่ะ ตุ้มหูเมื่อ 20 กว่าปีก่อนยังเก็บไว้เลยโห อยากจะนำมาเสนอเพื่อนๆมากเลย 20 กว่าปีตุ้มหู อันนี้กางเกงยีนตัวนี้นะคะ น่ารักมาก วรุตาชอบค่ะ สามารถใส่กับเสื้อสีขาว ใส่กับสีดำ ใส่สีเข้มๆได้ค่ะ สีชมพู น่ารัก น่ารัก เหมาะกับวรุตาไหมคะ กางเกงส่วนใหญ่พวกนี้ก็วรุตาก็จะใส่กับส้นสูงนะคะ ใส่กับส้นสูง สวยดีค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าเขาก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็น เป็นเนื้อผ้าแบบนี้ยืด ยืด ยืด เวลาเราใส่ไปเงี้ย การยืดหยุ่นจะทำให้เราแบบไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เขายืดไปตามตัวเวลาเราเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย สุดยอดมากเลยค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้ก็สวยค่ะ สวย สวย วรุตาก็ชอบอีกหนึ่งตู้ อ่อย อ่อย สวยค่ะ สวยค่ะ มันเยอะไม่รู้จะรื้อตัวไหนดี ไม่รู้จะเอาตัวไหน ตัวสีขาวนี้แล้วกันนะคะ กางเกงอย่างเดียว 54 ตัว แบบผิดปกติมากๆเลยนะคะ กางเกงสีขาวแบบนี้วรุตาจะชอบใส่ไปวัดพร้อมกับเสื้อสีขาวๆนะคะ เพราะว่าสีขาวก็อย่างว่าเนาะ มันดูบริสุทธิ์แต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าไงคะ มันก็เปื้อนง่ายเนาะ ก็จะใส่ไปวัดอย่างเดียวค่ะ กางเกงที่เป็นสีขาวแบบนี้ ชอบสีขาว แต่ส่วนใหญ่วรุตาจะนุ่งเป็นกางเกง ยีนมากกว่าค่ะ กางเกงยีนก็มีหลายสีนะคะ เป็นสีเทา สียีนอ่อน สียีนเข้ม แล้วก็ อันนี้ก็เข้ม อันนี้ก็อ่อน โอ้ย เพื่อนๆ ถึงวันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ที่วรุตาจะโละเสื้อผ้าแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาไปให้ร้านมือสองไปบริจาคค่ะ ก็เป็นอะไรที่เหมือนกับเพื่อนๆที่บอกนะคะว่า เรามีสิ่งไหนที่มันเหลือเกิน เหลือกิน เหลือใช้ ก็เอาไปบริจาคให้กับคนอื่นเขา จะได้ คนอื่นก็จะได้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่คนเดียวมันก็แน่นอนค่ะ มันไม่ดี เราก็แบ่งปันไปให้คนอื่นด้วยจะได้อิ่มอกอิ่มใจทั้งคนให้และคนรับค่ะ วันนี้วรุตาก็มีตั้ง 54 ตัวในช่วง lockdown 30 วันในประเทศเยอรมัน ก็อย่างที่ว่านะคะ เป็นโอกาสดีในการที่จะได้จัดสรรตู้เสื้อผ้าสงสารเขามานานมากๆเลยค่ะ เขา ช่วย เก็บเสื้อผ้าให้กับวรุตา เก็บอย่างเดียวไม่เคยได้ใช้ วันนี้เขาก็คงจะโล่งใจขึ้นมาเยอะเลยละค่ะ กางเกงยีนก็เหมือนกันนะคะ 54 ตัวมันเกินความจำเป็น มากๆเลย มันเยอะจัด เดี๋ยววรุตาจะยกให้ดูนะคะ เมื่อกี้เรานับกันไปแล้ว ตอนนี้มายกดูของกันเลยค่ะว่ามันเยอะขนาดไหน เพื่อน นี่ กางเกงยีนวรุตา กางเกงยีน กางเกงยีนเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็นับกันไปแล้วนะคะ ว่ากางเกงยีนวรุตา เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตัวนี้วรุตาก็ชอบนะคะ ตัวนี้ชอบ ชอบ ป้ายแดง ป้ายแดง ริมแดง ริมแดง ขอบแดง ขอบแดง ชอบค่ะ ชอบ ไอ้คนเราเวลาชอบอะไรกันเยอะๆ มันก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ มันก็กลายมาเป็นปัญหาเนาะ อันนี้ก็เป็นสีอ่อนสวยดีค่ะ สวยดี ใส่ได้ทุกแบบทุกสไตล์ วันนี้วรุตาไม่ลองใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลย เพราะว่าตาส่วนใหญ่จะซื้อกางเกงยีนก็จะเป็นขาในสไตล์แบบนี้นะคะ ขาแบบ ขาลีบลง ให้มันเรียวมาตามขาของเราแบบนี้นะคะ นี่ละค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบในสไตล์แบบเดียวเดียวกันค่ะ ขาลีบลงลีบลงแบบนี้นะคะ ไอตัวนี้ก็ <laughs> ฮ่าฮ่าตัวนี้จะบอกให้ว่าก็เป็นอีกตัวที่พิเศษค่ะ เหมือนกับตัวนั้น แหมตัวนี้ดูนี่ ฮ่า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  มีขาด มีขาดค่ะ มีขาดค่ะนี่ เห็นไหมคะ โอ้โห นิ้วทะลุเลย แต่อย่าทิ้งนะคะ ทิ้งไม่ได้กับตัวนี้ <laughs> นิ้วทะลุนี่ต้องเก็บเอาไว้ แบบวันนั้นแม่ยาก็บอกเธอกางเกงเธอขาดแล้วไม่ต้องเย็บนะ เอาไม่ไม่ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้ <laughs> กางเกงขาดกับเพื่อนเพื่อนขาด ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ก็บอกโอ้โหทิ้งได้เลยสมัยนี้ไม่ได้ค่ะเก็บเอาไว้ แล้วก็มีริมด้วยนี่ริมริมริมเป็นแบบนี้แดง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  โอเคค่ะเพื่อนๆ กางเกงยีน 54 ตัวต้องจัดสรรแล้วล่ะค่ะ ว่าตัวไหนใช้ตัวไหนไม่ใช้วรุตาจะได้โล่งตู้กับเขาสักที โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ ชีวิตเรียบง่ายวรุตา ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายสบาย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหนเราก็อยู่ได้ค่ะ วรุตาก็ถึงซีรีส์เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าก็ต้องมีงานจบสิ้นลงเพียงแค่นี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปดูคลิปอย่างอื่นกันต่อ โอเคกับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอ่ะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากได้ตัวไหน เขียนที่อยู่มาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ถ้าดูยังไม่จุใจเลือกกันไปเลย บอกกันไปเลยนะคะ ว่าไซส์ไหนขนาดไหนของวรุตาไซส์ 34 ค่ะ เป็นผู้หญิงใส่ไซส์ 34 36 เริ่มใหญ่ 38 กลูกเลยนะคะ ไซส์ของวรุตานั่นคือไซส์ 34 ค่ะ น่าจะเป็น XS บ้านเรานะคะ ไซส์ 34 ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย